เป็นการพุ่งโจมตีเรือขึ้นมาจากใต้น้ำของโมซาซอรัสตัวใหม่ ที่ดูจากมุมกล้องนี้แล้วก็เหมือนกับวาฬที่พุ่งขึ้นมาเนาะจากทะเล ซึ่งช็อตนี้ก็ทำเอาผมว้าวเหมือนกันนะครับเราสังเกตเห็นนางเอกว่าโอ้โหหัวเกือบทิ่มลงทะเลเลยนะครับฉากนี้แรงมาก และปิดท้ายด้วยโฉมหน้าของโมซาซอรัสนะครับผมในภาค Jurassic World Rebirth น่าจะอิงตามหลักความเป็นจริงมากขึ้นนะครับผมสำหรับในภาคนี้ เทียบกันให้เห็นชัดๆเลยนะครับผมระหว่างโมซาซอรัสภาคใหม่และโมซาซอรัสภาคเวอร์ชั่นเก่า มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะ โดยโมซาซอรัสเนี่ยเป็นกิ้งก่าทะเลยุคดึกดำบรรพ์ที่มีชีวิตอยู่ในปลายยุคครีเทเชียสเมื่อประมาณ เก้าสิบห้าถึงหกสิบหก ล้านปีก่อน อาจจะมีลำตัวยาวประมาณ สิบสามถึงสิบแปด เมตร หรือยาวมากกว่านั้น และโมซาซอรัสนะครับอาจมีมวลน้ำหนักตัวมากถึง สิบห้า ตันกันเลยทีเดียว โดยก็ปรากฏตัวครั้งแรกในแฟรนไชส์จูราสสิกกับเรื่อง Jurassic World ปี สองพันสิบห้า ซึ่งปีนี้ก็ครบรอบปีที่ สิบนะครับผมสำหรับโมซาซอรัสที่จะได้กลับมาสู่จอภาพยนตร์ให้แก่แฟนๆอีกครั้งหนึ่ง และในภาคใหม่นี้จะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหนนะครับผมกับโมซาซอร์นะ ก็อย่าลืมติดตามแล้วกัน